เอาละครับผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง CZK Gamer กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการเอาตัวรอดในรูปแบบของเกม DayZ ที่ไม่มี mod นะทุกคนครับผมวันนี้ผมจะมาสอนการเอาตัวรอดแบบผู้เล่นใหม่แบบต้องควรรู้ทุกคนครับวิธีการตกปลาครับผมวิธีการหาปลาวิธีการล่าสัตว์ทุกคนครับจะทำยังไงทุกคนมาเรามาดูเลยครับทุกคนสวัสดีครับผมกราบเรียนเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกๆคน FC CZK Gamer นะครับผมช่วงนี้ครับผม YouTube ครับเขาได้มีการปิดมองเห็นแบบอย่างหนักครับผมยังไงก็ผมขอร้องทุกคนครับขอร้องนะครับผมใครเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดไลค์คนละ1ครั้งก็ได้ทุกคนครับฝากทุกคนครับเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ผมด้วยครับจะได้เป็นการเปิดแจ้งเตือนหรือกดเปิดมองเห็นให้กับช่องผมครับจะได้คนติดตามกันเยอะๆครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนี้ต่อไปทุกคนมาโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเริ่มต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนครับในกรณีเมื่อคลิปที่แล้วผมสอนไปคือการทำมีดหินและก็การทำมีดกระดูกถูกไหมครับผมแล้วก็ใช้ทำอะไรบ้างก่อกองไฟเนาะอันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตกปลาทุกคนครับการหาอุปกรณ์ตกปลาทำยังไงครับผมแล้วก็การวางกับดักล่าสัตว์แล้วก็วางอุปกรณ์ตกปลาเหมือนว่าวางกับดักปลาทำยังไงทุกคนไปเราไปดูเลยครับเราต้องมีผ้าก่อน ผ้าในที่นี้หาได้จากอะไรบ้างคือเราเอามีดครับผมไปตัดจากเสื้อผ้าเก่าๆหรือเสื้อผ้าที่อยู่ตามทั่วๆไปผมเราหาให้ได้ครบ12อันนะทุกคนครับผมแล้วก็เอามารวมกันเป็นเชือกทุกคนมาผมทำให้ดูทำยังไงเอาเชือกอันแรกผมเอาผ้าแรกครับมาถือที่มือทุกคนนะแล้วก็เอาผ้าอีกอันนึงทุกคนมาคอมไบทุกคนครับ ในกรณีนี้คือถ้าเรามีมีดแล้ว เราไปเจอสัตว์ที่เราสามารถแล่ได้เช่น กวางหมูแพะทุกคนเราเอาไส้ครับมาคอมไบกับมีดก็จะได้เป็นเชือกเหมือนกันทุกคนครับนี่เห็นไหมครับแต่ถ้าใคร ไม่มีผ้าหรือไม่มีสัตว์ที่ให้แล่ครับไปหาเชือกมาได้ทุกคน แต่สำคัญครับต้องมีมีดคนต้องมีมีดนะถ้าไม่มีมีดทำอุปกรณ์ตกปลาไม่ได้ผมแล้วก็ตกปลาทุกคนมาตอนนี้เรามีสิ่งของตรงนี้เราน่าจะพอทุกคนครับหาไม้ยาวทุกคนเพื่อจะทำไอตัวไอ้นี่ได้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเอาหินมาถือที่มือนะครับทุกคนนี่ อันนี้นะครับ ได้ long stick ทุกคนอ่ะเราตัดเลยครับทุกคนตัดเลยนะครับ จะได้ long stick มานะครับผมได้ long stick มาทุกคนครับเราเก็บมีดครับเอา long stick ถือที่มือครับผมเอาเชือกมากด combine เลยครับทุกคนกดคลิกซ้ายค้างนะครับเห็นไหม craft improvise fishing rod จริงไหมครับผมกดค้างเลยทุกคน craft ปุ๊บเห็นไหมครับผมตอนนี้เราก็ได้ตัวเบ็ดแล้วทุกคนครับผมเห็นไหมครับจับเบ็ดมาแล้ว โอเคต่อไปเราก็ไปเตรียมอย่างสำคัญคือเราต้องไปหาไก่ตัวหนึ่งทุกคนเพื่อที่จะได้กระดูกมันมาทุกคนเพื่อที่เอาทำอะไรครับผมทำเบ็ดตกปลาเองนั่นเองทุกคนอันนี้เรามีกระดูกทุกคนครับเราเอากระดูกครับ ถือที่มือทุกคนแล้วก็เอามีดหินนะครับผมมาคอมไบครับปุ๊บนะครับจะมีให้เป็นคำว่า craft improvise hook ทุกคนครับผม improvise ทุกคนครับผมอ่านผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะผม พอเอามา craft ปุ๊บจะได้เป็นตะขอครับผมหรือว่าเป็น hook ครับที่เกี่ยวเหยื่อได้ทุกคน เห็นไหมครับเราเน็ตได้มั้ยเนาะโอเคครับผมแล้วก็เอา มีดหินตอบดู มีดหินครับผม มองที่พื้นครับมองที่พื้นแล้วหาคำว่า dig up worm อันนี้คือเป็นการขุดไส้เดือนนะทุกคน ขุดเลยครับผมปับปับปับขึ้นมาครับทุกคนแต่ถ้าใครสามารถหาตัวเบ็ดฝรั่งได้หรือว่าเบ็ดที่แบบ drop ตามเรือหรือ drop ตามพวกตู้คอนเทนเนอร์ได้ทุกคนอันนี้ก็จะดีมากครับทุกคน เราได้ไม่ต้อง craft ทุกคนพอได้เหยื่อทุกคนครับเราเก็บมีดครับเราเอาตัว hook นะครับผม bone hook นะครับ มากดมา combine ทุกคนเห็นไหมครับแล้วก็กด craft คลิกซ้าย craft ทุกคนครับจะ craft เป็นตัว ตะขอแล้วก็เกี่ยวเหยื่อทุกคน นี่ครับเราได้เป็นตัวตะขอนะครับกับมีเหยื่อไส้เดือนแล้วทุกคนเนาะ แล้วก็ถือเบ็ดที่มือทุกคนครับเอาตะขอเนี่ย ใส่ทุกคนช่องล่างนะครับมาโอเคเราจะได้ตัว เบ็ดตกปลาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปตกปลาเลยครับผม นี่ครับตกปลาแล้วก็ตกปลาครับมองไปที่ทะเลครับหรือจะเป็นตกปลาน้ำจืดก็ได้คนตกปลาน้ำเค็มก็ได้ผมตกปลาน้ำเค็มโอกาสได้ก็เป็นพวกปลาแมคเคอเรลครับผมจะกินได้นานมากทุกคน ปึ๊บ start fishing ทุกคน โอเคนี่ครับเรากดคลิกซ้ายไปเรื่อยทุกคนจนกว่าจะเจอปุ๊บอย่างนี้ทุกคนแล้วกดดูครับทุกคนเราได้ปลาแมคเคอเรลมาแล้วทุกคนจากนั้นก็ เก็บครับทุกคนเราก็ ถือ ปลาที่มือทุกคนนะครับถือปลาที่มือแล้วก็เอามีดหินนะครับเห็นไหมมีดหินเนี่ยสำคัญมากทุกคน ได้ทั้งแร่ไก่แล้วก็ได้ทั้งกระดูกมาทำเบ็ดทุกคนทุกอย่างมีดสำคัญมากในการเกมนี้ทุกคนเอามีดมา combine เลยครับผมโป๊ะนะครับ combine เลยในกรณีที่เราแล่สัตว์ต่างๆทุกคนจะทำให้มือของเราทุกคนเห็นไหมครับมือเราเนี่ยเปิดครับผมเปิดเลือดจากการแล่สัตว์ทุกคนเนาะเราสามารถไปล้างมือได้ทุกคนเช่นไปเจอบ่อน้ำต่างๆแล้วก็น้ำทะเลเราก็สามารถล้างมือได้ทุกคนไปล้างกันเลยครับ นี่ทุกคนกด wash ครับผมเห็นไหมครับน้ำทะเลก็ล้างมือได้ทุกคนนะเห็นไหมครับ เพราะถ้าเราไม่ล้างมือทุกคนจะทำให้เรากินอาหารเราก็จะติดเชื้อทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปก่อกองไฟเลยทุกคน ปั่นเข้าไปครับทุกคน โอเค จากนั้นเราก็ได้เอาเนื้อปลาทุกคนใส่ไปเลยครับผม cooking ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ เนื้อปลากินอันแสนอร่อยนะทุกคนครับผม มาครับต่อไปเราก็ไปดูการทำที่ดักปลาทุกคนมีดักปลามี การดักปลาใช้ทั้งขวดน้ำแล้วก็ใช้ทั้งตัวเขาเรียกว่า netting ครับมาทำเป็นที่ตกปลาครับเราไปดูเลยครับทุกคน โอเคครับผู้ชมมาดูกันต่อผู้ชมวิธีการทำอุปกรณ์ดักปลา โดยที่ตอนนี้ผมจะมี2อย่างทุกคนคือขวดน้ำครับขวดน้ำอะไรก็ได้ทุกคนเอามาแล้วก็เป็น netting หน้าตานี้คน netting หน้าตานี้นะครับเห็นไหมครับผมเป็นตะข่ายแหละทุกคนแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นตัว ลวดนะทุกคน metal wire ทุกคนนะครับลวดนะ ลวดนี้คือใช้ประโยชน์ดีมากครับทั้งทำบ้านทั้งทำกับดักทั้งทำที่ดักปลาทุกคนเนาะมาเริ่มต้นเลยเราเอาขวดถือที่มือทุกคนแล้วก็เอาของมีคมครับอะไรก็ได้ทุกคนจะเป็นมีดหรือจะเป็นอะไรก็ได้คนเอามา combine ทุกคนโป๊ะเห็นไหมครับมันจะมีให้เลือกเหมือนความว่า craft plastic bottle fish trap ทุกคนเรากดคลิกซ้ายค้างทุกคนครับกดคลิกซ้ายค้างไปเลยนะ ปาบเข้าไป โอเคเราก็จะได้เป็นตัวขวดน้ำทุกคน small fish trap ทุกคนได้มาแล้วเห็นไหมครับเราก็เอา small fish trap นี้ครับทุกคน ไปเลยครับไปวางกับดักทุกคน นี่เข้าไปน้ำคนลงไปน้ำหน่อยครับ ลงไปน้ำปุ๊บเนี่ยจะมีคำว่า deploy นะครับผมทางซ้ายมุมล่างของเราครับกดคลิกซ้ายค้างทุกคนวางไปเลย วางไปเลย ชึบ โอเคเราวางแล้วทุกคนไหมครับวางแล้วเห็นไหม จากนั้นคือกดแท็บขึ้นมาทุกคนเรากดลูกศรลงมาล่างครับ เราต้องหาไส้เดือนมาใส่ด้วยทุกคน โอเคผมเอาไส้เดือนเอามีดนะครับเรามีมีดอะไรก็ได้ทุกคน หรือจะเป็นพลั่วได้ทุกคนหรือจะเป็นจอบเป็นเสียมได้ทุกคนขุดได้หมดครับเราใช้พลั่วขุดนะทุกคนนะเห็นไหม dig up worm ทุกคนเห็นไหมครับ เราขุดปุ๊บ เอาไส้เดือนดีกว่าทุกคนหรือจะเป็นพวกของมีคมอะไรก็ได้ทุกคนในการขุดไส้เดือนนะทุกคนครับ อันนี้ค่อนข้างจะหาของยากนิดนึงทุกคนครับในการกับดักปลาทุกคนนะแต่เบื้องต้นไอเบ็ดตกปลาทุกคนผมว่าน่าจะหาง่ายสุดเนาะ กรณีคือเบื้องต้นคือเราต้องมีอย่างสำคัญเลยครับคือมีดกับกระดูกทุกคนส่วนไก่ครับไก่น่าจะหาได้ง่ายนะไก่อะหาไม่ยากทุกคนเนาะโอเคครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเจอทุกคนเอาไส้เดือนทุกคนใส่เลยครับโบ๊ะโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราปลาขึ้นครับทุกคนเราก็มาดูว่าจะมีฟิตหรือเปล่าทุกคน เหยื่อก็จะหายไปทุกคนมาจากนั้นเราระหว่างที่เรารอปลามาติดกับทุกคนเรามาทำนี่ต่อทุกคนเอาตะข่ายครับแล้วก็เอาตัวลวดเข้ามา craft เลยครับผมจะได้เป็น craft fish trap ทุกคนกด craft นะครับทุกคนกดคลิกซ้ายค้างเหมือนเดิมนะครับผม เรา craft เลยในกรณีที่ปลามาติดกับดักเนี่ยมันจะมีเหมือนว่าเหยื่อจะหายแล้วจะเห็นปลาติดมาทุกคนอ่ะโอเคตอนนี้เราได้เป็นกับดักปลาทุกคนครับเห็นไหมครับ กดถือที่มือนะผมเราก็ไปใส่เหมือนเดิมครับผม deploy เหมือนเดิมทุกคน ใส่เหมือนเดิมเลยครับกับดักปลาจะเป็นน้ำทะเลหรือจะเป็นน้ำจืดก็ได้ทุกคนเราควรวางนะครับปุ๊บ วางแล้วนะทุกคนเห็นไหม ถือขึ้นมาแล้วเอาเหยื่อใส่ทุกคนโบ๊ะเข้าไปเห็นไหมครับผมอันนี้เป็นกรณีที่ทั้ง fish trap แล้วก็ทั้งตัวขวดเห็นไหมครับทุกคนรอสักครู่คนเดี๋ยวจนกว่าเหยื่อจะหายทุกคนดักตะข่ายมันจะได้ปลาใหญ่ทุกคนถ้าเป็นขวดกระป๋องเนี่ยมันจะได้แค่ปลาเล็กๆทุกคน โอเคเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้ปลาเมื่อไหร่ทุกคนครับระหว่างที่เรารอให้ปลามาติดเหยื่อทุกคนหรือมาติดกับดักเราทุกคนแล้วก็ เรามาค้ากับดักก่อนหนึ่งครับเราต้องมีลวดทุกคนลวดกับไม้ครับเล็กๆทุกคนนะเอามาทำกับดักได้ทุกคนแล้วก็ใช้เหยื่อเหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวผมจะเอานี่นะครับผมขอขุดเหยื่อก่อนเบื้องต้นเราเอามีดเก็บครับแล้วเอาไม้ครับไม้สั้นนะทุกคนเอามาค้ากับลวดทุกคนนะ เห็นไหมครับมันจะมี tripwire ครับกับดักนะแล้วก็ snap trap แบบนี้ทุกคนครับเอาเลือกไปที่ snap trap ทุกคนครับโอเคครับใช้ไม้เล็ก1อันทุกคนครับเห็นไหมครับ ได้มาแล้วไอตัวกับดักทุกคน snare trap ทุกคนนะครับผมตัวนี้สามารถดักสัตว์เล็กได้ทุกคนเอาไปวางแล้วทุกคน มันต้องวางหาตามพุ่มทุกคนนะ ตามพุ่มเห็นไหมนี่พุ่มอย่างนี้นะกด deploy เลยผม deploy เลยครับ ภาษาอังกฤษคำไหนผมอ่านพลาดหรืออ่านผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนี่เราได้แล้วนะครับได้กับดักมาแล้วกดเลือกครับผมเอา นี่นะครับผมมาวางเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับทุกคน เราปักปุ๊บไว้เราสามารถไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถปักบริเวณรอบแคมปิ้งเราได้หรือรอบบ้านได้แล้วก็มาดูว่าสัตว์จะติดไหมอะไรอย่างนี้ทุกคนระหว่างรอ โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่าปลากับไอ้ตัว fish trap เราเนี่ยได้หรือยังครับทุกคน หลังจากที่เรารอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงทุกคนครับมาเราก็มาดูผลประกอบการทุกคนเห็นไหมครับผมนี่เราได้ปลามาแล้วทุกคนเห็นไหม ปลาหนึ่งตัวนี่คือ mackerel ในนี้ผู้ชมครับแล้วก็ในนี้คือจะเป็น small นะครับก็จะเป็นพวกลูกปลาเล็กๆครับผมซาดีเล็กๆเนาะอันนี้คือกรณีเราใช้เป็นขวดน้ำกับ ไอตัว ลวดทุกคนทำเป็นอุปกรณ์ดักปลาทุกคนครับได้ปลามากินทุกคนแล้วก็ปลาตัวเล็กๆทุกคน ก็ได้ปลามาแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับ อุปกรณ์นี้เราก็เก็บขึ้นมาทุกคนนะครับ แล้วก็วางใหม่ทุกคนเหมือนเดิมครับวางใหม่นะทุกคนวางใหม่แล้วก็เอาเหยื่อมาใส่ใหม่ทุกคนก็จะเป็นที่ดักปลาต่อเหมือนเดิมทุกคน เก็บเหยื่อแล้วหาเหยื่อมาใส่นะครับระวังเนาะแล้วก็เอาเหยื่อใส่เหมือนเดิมทุกคนก็ได้เหมือนเดิมครับอันนี้เราก็ กด F ค้างเดิมครับเหมือนเราจับหันใหม่แล้วก็เอาเหยื่อมาใส่ทุกคนก็จะได้เป็น ที่ดักปลาต่ออีกเหมือนเดิมทุกคน เห็นไหมครับยืดใหม่แล้วนะก็เอาเหยื่อใส่มาทุกคนก็จะได้ หาปลาต่อทุกคน ผมว่าในกรณีที่ไอตัวดักปลาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยคือเราต้องเอาไปทำแถวๆที่เราทำแคมปิ้งหรือว่าทำบริเวณรอบๆบ้านเพราะมันใช้เวลาในการทำนะเวลารอปลาที่มาติดกับเนี่ยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงทุกคนก็ใช้เวลาในการนานนะครับในการรอปลามาติดแต่ถ้าใครโชคดีอาจจะติดเร็วกว่านี้ทุกคนแต่ก่อนนี้คือผมรอเกือบครึ่งชั่วโมงครับ ผมถึงจะได้ปลา2ตัวมากินทุกคนนะครับปลาตัวนี้ก็ต้องมาย่างอีกครับทุกคนนะครับผม มาแล้วเรามาดู ไอ้ที่ผมกับดักไว้ทุกคนว่ามันติดหรือยังทุกคน ได้ครับผมตอนนี้เห็นไหมครับทุกคนไหม กับดักก็ได้มาติดแล้วทุกคนคือไก่ครับทุกคนไก่ติดกับดักมากินไส้เดือนทุกคนก็ได้ติดกับดักอีกแล้วทุกคนก็ใช้เวลารอพอๆกับปลาเลยทุกคนเนาะ โอเคครับไงครับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะทุกคนครับผมแล้วก็สามารถกดติดตามช่อง CZK Gamer กันได้ทุกคนครับผมยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนว่าผมจะมีทริคดีๆหรือการสอนดีๆอะไรให้ผู้ชมอีกครับผมไป ไว้พบกันใหม่ผม see you again next clip ครับผมสวัสดีครับ